จ๊ะ นงผณี ฟาดแรงแชร์ข่าวเมฆ รามาลั่นถ้าดีขอให้รอดถ้าเลวให้โดนให้สาสมเรียกได้ว่าซูดปากกันเลยทีเดียวเมื่อล่าสุดจ๊ะ นงผณีได้โพสต์ภาพจากเพจเหยื่อเขียนถึงความสัมพันธ์แท้จริงของเมฆ รามาสามีหยาดทิพย์ราชปาลกับอภิรักษ์เจ้าของ Forex 3D พร้อมฟาดแรงโดยในข่าวมีเนื้อหาว่านายรามารัศมีรามารู้จักกับอภิรักษ์หรือไม่เอาจริงๆแล้วเราไม่อยากยุ่งเรื่อง Forex 3D เพราะมีเพจที่ทำเรื่องนี้โดยตรงอยู่แล้วแต่ที่ต้องเขียนเพราะเกรงว่าท่านเลขาท่านอาจจะไม่รู้ข้อเท็จจริงเรื่องความสัมพันธ์ของเมฆกับอภิรักษ์เพราะท่านเลขาบอกว่านายเมฆสามีของหยาดไม่เคยรู้จักกับนายอภิรักษ์มาก่อนที่เราอยากจะเรียนกับท่านเลขาก็คือเมฆรู้จักอภิรักษ์ซะยิ่งกว่ารู้จักเมฆอภิรักษ์เคยไปนั่งดื่มกินคุยเรื่องซื้อขายสินทรัพย์กันที่ทองหล่อไม่น้อยกว่า2ครั้งเมฆอภิรักษ์เคยไปดูบ้านของอภิรักษ์ที่เสนาที่อภิรักษ์จะขายให้1ครั้งส่วนนาฬิกาหรูที่อภิรักษ์จะขายให้นายเมฆเรายังสืบไม่ถึงเลยไม่รู้ว่าเมฆได้ซื้อมาด้วยหรือไม่และไม่ใช่แค่เมฆเท่านั้นที่รู้จักกับอภิรักษ์ญาติและคนใกล้ชิดกับนายเมฆหลายคนก็รู้จักกับอภิรักษ์ด้านจ๊ะ นงผณีได้แชร์ข่าวดังกล่าวพร้อมข้อความว่าสรุปเขารู้จักกันไหมถ้าดีก็ขอให้รอดแต่ถ้าเลวก็ขอให้แบบสะสมสงสารคนที่เขาต้องฆ่าตัวตายเพราะอีแชร์ลูกโซ่แบบนี้ในขณะที่แฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นเห็นด้วยกับจ๊ะและบอกว่าหากทำจริงแค่ตกนรกยังไม่พอขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ